เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามทั้งช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ดทุกท่านทุกคนนะครับ พอกันวันนี้ก็อยู่กับผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อย เหมือนเดิมเลยเช่นเคยครับนำพาพี่น้องผู้ติดตามมาหางัวไปเลี้ยง นะครับวันนี้ก็อยู่คอกวัวน้องแนนเด้อพี่น้องนะครับน้องแนนว่าได้งัวเขาไม่นะครับ เอานะครับเดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง นะครับไปทักทายน้องแนนผลจักหน่อยนะครับสวัสดีครับน้องแนน
สวัสดีจ้า
ได้เขาไม่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับได้มา มีมีมีเปิดตักตัวน้องแนน
สามตัวจ้ะ
สามตัวตัวตัวนี้เขาไม่เนาะ
แม่น
เป็น เอฟ หนึ่ง บ่น้องแนนนี่
แม่นจ้ะอีกหนึ่ง
อ่านะครับก่อนอื่นนะครับพันพี่น้องเพิ่นเบิ่งงัวแล้วมักงัวน้ำน้องแนนนี่โทรมาได้เบอร์ใดครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ แปด เจ็ด
ศูนย์แปด
ศูนย์ แปด
เก้าเก้า
เก้า เก้า
แปดศูนย์แปดจ้ะ
แปด ศูนย์ แปดนะครับ
บวกไลน์จ้ะ
เบอร์นี้เป็นเบอร์บวกไลน์เนาะ
แม่นจ้ะ
เอาหันพี่น้องเพิ่นอยากเข้าว่าเบิ่งตัวจริงนี่พิกัดบ้านเฮาบ้านหยังครับ
บ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะหรือพิมพ์ว่าคอกงัวน้องแนนก็ได้จ้ะ
นะครับน้องแนน
ตั้งไว้แล้ว
น้องแนนตั้งไว้ใน จี พี เอส แล้วเนาะ
แม่น
นะครับหรือว่า Google Map นะครับเอา เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องนะครับเบิ่งวัวเลยครับ โอ้ยคือสีแดงเด็ดตรงนี้ นะครับสีแดงแดงปอดนะครับ อายุได้จักเดือนแล้วตรงนี้นี่
แปดแปดย่างเก้าจ้ะ
แปดย่างเก้าเดือนครับพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวต้องเบิ่งรายละเอียดครับบ่เป็นการเสียเวลาตรงนี้เปิดเวลาไปไหนครับ
เปิดไว้ยี่สิบห้าจ้ะอีกหนึ่ง
สองหมื่นห้าพันบาท
จ้ะแต่ต้องรอใบด้วยจ้ะ
อ๋อ เอฟ หนึ่ง นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง นะครับ นี่เบิ่งถ่ายเพิ่นเพิ่นตี
รหัสนี่ศูนย์สาม
เอานี่เลยครับพี่น้องเพิ่นตีเบอร์นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับนั่นเลขหนึ่งอยู่ขาหน้าพี่น้อง นะครับนิสัยเป็นยังไงตรงนี้เชียงบอ
โอ้เชียงจ้ะกินขี้ก็ได้
ชี้ก็ได้นะครับในราคา สองหมื่นห้าพัน บาท
แม่นพร้อมส่งค่ะ
พร้อมส่งนะครับพี่น้อง
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกบวกจ้ะ
อาถ่ายสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
แข้งขาดีไม่มีตำหนิ
นะครับพี่น้องเบิ้ง นะครับโอ
เบิ่งหางคน้หาง หัวหน่อยอนาคตใหญ่ไปหนาจ้ะ
จิบต่อ น้ำเตะน้ำล่างครับพี่น้อง นมซีน้องแน่เนาะ
แม่น
นะครับเอาพี่น้องเบิ้ง นะครับควรจับอยู่มองนางทับพอดีเนาะ
จ้ะ
นะครับเบิ้งพี่น้องนะ
งามงัวหน่อยตัวนี้
นะ
ฮู้
โหเนาะ
ผู้เฒ่าเด็กน้อยเลี้ยงได้จูงได้จ้ะผูกล่ามได้เป็นเชือกแล้ว
ครับพี่น้องหัวโล้นโล้นนี่โล้นกุดเขาเนาะ
พุดแมนจ้ะ
นะครับพี่น้องใบหูงามครับ นะครับแต่มือปาก
ใบหูใหญ่ใหญ่สั่นดี
นะครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงเด้อพี่น้องนะครับ นะครับเบิ้ง อ่าคือคือหูคือเชียงแต่น้องแนน
หูก็ยังว่าไง
<laughs> นะครับเดี๋ยวแจ้งออมเบิ่งฟังนี่พี่น้อง
แค่นั้นเนี่ย
เครื่องดำเนาะ
แม่น
เครื่องดำสนิทครับพี่น้อง ขออภัยเด้อหันย้อนเสียงนะครับ นี่ เป็นไงพี่น้องสองหมื่นห้าแม่นบ่น้องแนน
แม่น
นะครับโทรก่อนได้ก่อน
สองหมื่นห้าพร้อมส่ง
เอาจูงยางกับพี่น้องเบิ่งน้องแนน
มาหนูวะมาพี่นี่
อ่าไปแล้วพี่น้องนะครับบ่ทกบ่ถอนเนาะ
แม่นวัวน้อยบ่มีปัญหาดอกจ้ะเลี้ยงแข้งขา
นะครับอายุประมาณเท่าไหร่ก่อนดอกแดนนี่
แปดถึงเก้าจ้ะ
แปดถึงเก้าเดือน F หนึ่ง ล้อเขาต้องล้อใบเนาะ
จ้ะรอเอกสาร
รอเอกสาร
บ่โดนดอกประมาณสองอาทิตย์
ประมาณสองอาทิตย์ครับพี่น้องนะครับนั่นรหัสเพิ่น เอาในราคา สองหมื่น ห้าพัน
ห้าพัน
บาท
เอฟ หนึ่งพร้อมส่ง
F หนึ่ง พร้อมส่งครับพี่น้องนะครับการประกันสากลเนาะน้องแนนเนาะ
แม่น
ทกถอนช่วงสุดช่วงจมนาแดนทางดอกมันนี่น้องแนนเพิ่นประกันไว้ให้
กำลังอันอันสิทัดขนหน้าหนาว
นะครับเอา
ให้กินตองจิตขนโลน
โอ้งามเนาะน้องแนนเนาะหัวหน่อยก็ได้ก็โอ้โหแท้
เงาแล้ว แม่นเตรียมพุ่น เป็นตะเลี่ยงคัก
<laughs> เชื่องว่าพี่น้องนะครับพาไปใส่กับไป เอ
ไปเบิด
อ
<laughs> จูงง่ายบ่หาวบ่ดิ้นบ่ดันตัวนี้
อืมอ้วนดีเนาะ
จ้ะ
ตันจื้อลือพี่น้องนะครับ
หัวขุนหัวพร้อมขุนอ้วน
เห็นว่าพี่น้องอ้วนนะครับ อ้างดีนะครับแข้งขาใหญ่ จีบเท้าเล็บปกติ อ่ะพอสำนีครับพี่น้องไปเบื้องตัวที่สองครับตรงนี้ตัวไหน
ตัวที่สองหัวสาวนี่
หัวสาวเอาเบิ่งกันสดๆดิบๆครับพี่น้อง โอ้มองเลี้ยงก็ดีเนาะ <laughs> เอาตัวที่สองพี่น้องนะครับเป็นงัวมีเขาเด้อบาทนี่พี่น้องนะครับเป็นงัวสาวบ่น้องแนน
แม่นจ้ะ
อายุ
ขึ้นขึ้นมือวันที่สี่จ้ะบ่ได้ทับไปล้อล้อแม่นล้ออีกยี่สิบสามมือไปจับเอง
เป็นสัตว์ เป็นสัตว์ ขึ้นแล้วรอบนึงว่าสั่นเถาะแต่ว่าน้องแนนว่าปล่อยผ่านก่อน
แม่น แม่นจ้ะบ่ทับ
เพราะว่า น้องแนนว่ารอรอบสองเนาะ นะครับพี่น้องสีแดงนะครับโบดจัดจ้าน นะครับใบหูสั่นมีเขาพอตุปุ นะครับความสูงอยู่ประมาณหลายบันไดน้องแนนนี่
ร้อยสามสิบหกจ้ะ
ร้อยสามสิบหกร้อยสี่สิบพุ่นละพี่น้อง
ตีตามไว้
แต่ว่าน้องแนนเพิ่นตีต่ำๆไปให้นะครับเครื่องดำบลอซาน้องแนนเปิดไปหลายปานไหนครับแม่นี่
เปิดไว้สามสิบสามจ้ะ
สามหมื่นสามพันบาทเด้อครับพี่น้องฟังบ่ผิด
จ้ะ หัว อันเป็นบามันสูงเลียดสูงกันล่ะพุ่น
เนาะเพิ่นมาดีแล้วเนาะ
แม่นงาม
พี่น้องกลับไปพัฒนาเอาอีกครับพี่น้องนะครับเบิ่งแข้งขาดำ
หนังหนาคาใหญ่
นะครับจีบเท่าเล็บปกติ นะครับ
งามค่ะ
อุ้ยถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ แต่เพิ่นก็ จากซี หนๆเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง
แม่นบ่ค่อยได้เอาออกจ้ะ
เพราะว่าน้องแนนบ่ค่อยออกจักเที่ย นะครับเพิ่งเอาออกมื้อแรกเลยบ่นี่เพิ่งหยุดเนาะเพิ่งว่าง
แม่น
นะครับเอา
ในรอบในรอบปีนี้ล่ะนี่
<laughs> นมซีบ่น้องแนน
สี่จ้ะแข้งขาดีเบิดบ่มีตำหนิหยัง
นมซี นะครับ บ่มีถกบ่มีถอนครับพี่น้องซื้อไปให้ห่วงจากน้องแนนนะครับในราคา
จ้ะ สามหมื่นสามจ้ะ
สามหมื่นสามพัน บาทครับพี่น้องนะครับเอา นะครับ
งามค่ะ
มีอีกตัวหนึ่งเอานะครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งเบิ่งหน้าตาเพิ่นจักหน่อยพี่น้องนาน
ความประสงค์ เป็นสัตว์แล้วครั้งหนึ่ง
เป็นสัตว์แล้วหนึ่งรอบครับพี่น้อง นะครับเบิ้งงามบ่ครับพี่น้องในราคาสามหมื่นสามเนาะ
แม่น
เอานะครับไปเบิ้งตัวต่อไปครับน้องแนน ตัวที่สามหันพี่น้องเพิ่นว่าโยกเลยเดี๋ยวบ่น้องแนนนี่
ได้
ราคาบ่แม่นหม่องนี้อีก
แม่นเพราะว่ามันส่งหม้องเดียวมันสิบ่ได้อั่นเสียค่าอั่น รถหลายแหมลงหม้องเดียวก็ลดได้อีก
อืม ราคานี่เป็นราคาห้องเด้อพี่น้อง
แม่น
นะครับให้พี่น้องโทรเข้ามาต่อรองนะครับ โอ้ เพิ่นนี่บาทนี่ อันนี้ล้นธรรมชาติอันบ่น้องแนนนี่
จ้ะโลดธรรมชาติ
ล้นธรรมชาติสีแดงครับพี่น้อง หาง ปาดที่โท มางามแท้เอาดึงเพิ่นไว้ด้วยน้องแนน นะครับโอ้สูงเจินเทินนะครับถ่ายสูงหลายปานใดน้องแนนนี่
ร้อยสามสิบหกคือกันล่ะวะ
ร้อยสามสิบหกบวกเนาะ
แม่น
สี่สิบแล้วพี่น้อง นะครับบนนี้เรดาร์สายตาทีมงานลูกสาวในห้อย น้ำเตยน้ำลางงามครับนมซีเป็นงัว สาวคือกันบ่
แม่นจ้ะ
เป็นงัวสาวนะครับพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องนะครับหน้าตางามหัวโลนธรรมชาติ นะครับตรงนี้เปิดไปหลายปานใดครับ
สามสิบสามคือกัน
สามหมื่นสามพันบาทครับพี่น้องฟังบ่ผิดเด้อ
หางามดี
นะครับหางลามถ่ายสูงเจินเทินนะครับ ตะนอก
โล้นธรรมชาติพร้อม
อืมน้ำเตยน้ำลางพี่น้องเลย นะครับนมซีในราคาสามหมื่นสามพันบาท โอ้งามตรงนี้เนาะ นะครับอ้วนดีพี่ตันครับพี่น้อง
งามจ้ะ เงาเงามันดีแม่นี่
บีบ <laughs> บีบบ่บุ่มแล้วพี่น้องนะครับผิวเหลี่ยมยุบยุบ นะครับ
นอกตก
ขนจับจมูกรองทับเนาะตรงนี้เนาะ
แม่น
เอานะครับจูงให้พี่น้องเบิ่งดูยางไว้พุ่น ไปแล้วพี่น้องโอ้ นะครับ เอา เบิดสำนีมาตรงนี้บาทนี่
แม่นจ้ะ
มีสามตัวครับพี่น้อง หนึ่งหันก็ห่างหายไปโดนนะครับตรงนี้ก็ เรียกหลายนะครับพึ่งบังมือนี้มือแรก นะครับต่อไปนี้ก็สิให้พี่น้องเบิ่งคลิปทุกมือเนาะลงคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งทุกมือ
แม่น
นะครับเอา
เอามาหลายบ่ได้เพราะว่าราคางัวแบบโอ้โฮขาดก็มี
<laughs> นะครับตัวใดตัวขาดแน่นอนตรงนี้
แม่นช่วงนี้มันก็ขาดหลายก็เลยเอามาไว้บ่ได้
เอา เอาถ่ายคลิปฝากเบอร์โทรพร้อมพิกัดไม้ด้วยตรงนี้
โทรก็ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
แปดศูนย์แปดจ้ะ
แปดศูนย์แปดครับพี่น้องพิกัดบ้านกับบ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หรือว่าพี่น้องว่ามาบ่ถือกับเขาไปที่ Google Map เนาะ นะครับพิมพ์คำว่าคอกวัวน้องแนนนะครับขึ้นเลยพี่น้องนะครับนำมาเลยนะครับบ้านนี้ นะครับ
งามแม่พร้อมเป็นแม่บอกดี
เนาะงามพี่น้องมาเอานะครับตัวนอกงาม นะครับเอา วันนี้มีสำนีเนาะสามตัวเอาวันนี้ผมทีมงานลูกสาวได้ห้อยพร้อมกับน้องแนนก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า